บ๊ายบายไปตลอนกรุงเทพกันวันนี้ โดยไม่ใช้ GPS ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
เราสองคนตอนนี้อยู่ในรายการ ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS นะคะ
ก็มาดูว่าจะหลงทางหรือว่าจะหลงเธอ พูดแค่นี้ ทุกอย่างคือ moment
พี่
พี่มาร์คต้องเป็นพี่มาร์ค
พี่มาร์ค
มาร์ค
มาร์ค
ยี่กอหงใช่ครับ